เหตุที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าร่วมประชุม G20 ด้วยตัวเองอีกต่อไปแล้วนะคะก็แน่นอนค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของกลุ่ม BRI หรือว่าเส้นทางสายไหมที่จีนเป็นประธานเนี่ยนะคะมีกว่า 90 ประเทศแล้วล่ะค่ะที่ยืนยันจะเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้นะคะในเดือนตุลาคมจัดขึ้นที่ปักกิ่งค่ะครบรอบ 10 ปีเส้นทางสายไหมอันรุ่งโรจน์แล้วก็ลงมือทำได้จริงนะคะแล้วก็สำเร็จจริงมาแล้วค่ะทำให้จีนเองนะคะสามารถที่จะหลุดพ้นได้จากความยากจนแล้วแล้วก็ยังเผื่อแผ่ไปให้ประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่เข้าร่วมเส้นทางสายไหมอันนี้นะคะได้ลืมตาอ้าปากกันอีกด้วยล่ะค่ะเหตุนี้นะคะสีจิ้นผิงก็เลยยกเวที G20 แบบดั้งเดิมเนี่ยให้กับทางด้านของอินเดียไปเป็นเจ้าภาพนะคะแล้วก็ทางด้านของสีจิ้นผิงแล้วก็ปูตินเองเนี่ยจะมาประชุม BRI นะคะครบรอบ 10 ปีที่ปักกิ่งแทนในเดือนตุลาคมละค่ะก็ทางด้านของ G20 เองก็นั่งไม่ติดแล้วนะคะล่าสุดค่ะก็ได้เชิญชวนให้แอฟริกานะคะที่เวลานี้เนื้อหอมมากๆเลยประสบความสำเร็จไปแล้วจากการประชุม BRICS ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ยังมีการประชุมต่างหากระหว่างแอฟริกากับรัสเซียด้วยซึ่งแอฟริกาเองก็เป็นเด็กของรัสเซียนะคะปูตินเองก็เป็นเจ๊ดันให้กับแอฟริกาค่ะที่จะลุกขึ้นมานะคะทำให้ตัวเองดูสดใสใหม่ในยุคใหม่นะคะยุคดั้งเดิมของแอฟริกาหมดไปแล้วล่ะค่ะแอฟริกายุคใหม่ก็จะมีแต่ความรุ่งโรจน์นะคะเนื้อหอมจนล่าสุดทางด้านของ G20 ก็จะเข้าเป็นสมาชิกของ G20 ด้วยนะคะจีนเองก็ใจกว้างอยู่แล้วค่ะการค้าขายนะคะการแข่งขันอย่างเสรีค่ะก็ยินดีนะคะที่ BRICS เนี่ยจะมีทั้งแอฟริกาแล้วก็แอฟริกาเองก็จะไปเข้า G20 ก็เหมือนกับอินเดียค่ะจีนเองก็ยินดีนะคะไม่ได้ติดใจแต่อย่างใดไม่ได้จิตใจคับแคบแต่อย่างใดเลยล่ะค่ะก็ล่าสุดเนี่ยนะคะกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็แถลงแล้วค่ะกว่า 90 ประเทศนะคะที่ยืนยัน confirm แล้วค่ะจะมาเข้าร่วมการประชุมเส้นทางสายไหมกับจีนนะคะก็เส้นทางสายไหมเองก็มีหลายประเทศค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเริ่มจากจีนนะคะแล้วก็ยาวไปถึงยุโรปเลยค่ะผ่านทางตะวันออกกลางด้วยนะคะก็แน่นอนค่ะส่วนทางด้านของสาย BRICS เนี่ยก็40 กว่าประเทศนะคะที่รอคิวจะเข้าเป็นสมาชิกด้วยค่ะก็กลุ่มขั้วโลกใหม่นะคะการจัดระเบียบโลกใหม่ค่ะเวลานี้นะคะก็เดินหน้าอย่างรวดเร็วมากมายเลยทีเดียวละค่ะในขณะที่ยุโรปนะคะกำลังอยู่ในช่วงขาลงค่ะเมื่อวานก็มีรายงานข่าวนะคะว่าเยอรมนีเองสิ้นสุดยุครุ่งโรจน์แล้วนะคะกำลังจะเข้าสู่ยุคถดถอยค่ะแล้วก็ข่าวล่าสุดจากสื่อกบธรรมเช้านี้ก็รายงานนะคะว่า BYD รถยนต์พลังงานไฟฟ้าจากจีนหรือว่า NEV เนี่ยแหละค่ะเข้าไปตีตลาดเยอรมันนะคะซึ่งเป็นลูกพี่ใหญ่อย่างเช่นเบนซ์แล้วก็ BM ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโลกเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนค่ะในเวลานี้นะคะด้านของอังกฤษเราก็เห็นข่าวเมื่อวานนี้แล้วนะคะว่าเบอร์มิงแฮมค่ะ เมืองอันดับ 2 ของอังกฤษนะคะ ก็ได้ประกาศล้มละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะเศรษฐกิจของจีนในช่วงเดือนสิงหาคมก็ตัวเลขกลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จีนเองก็ไม่ได้โกหกแต่อย่างใดค่ะ ก็บอกแล้วนะคะ เหมือนว่ากินยาค่ะเข้าไปนะคะ ก็ต้องรอระยะเวลานิดนึงค่ะ จีนอัดฉีดมาตรการเข้าไปแล้วนะคะ กว่าจะออกผลเนี่ยก็ต้องรอแป๊บหนึ่ง แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยค่ะ ก็การที่เศรษฐกิจจีนฟื้นเนี่ยนะคะ ตัวเลขกลับมาก็ดันให้น้ำมันราคาพุ่งด้วยอีกประเด็นหนึ่งค่ะ เพราะว่าจีนเองเป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมันใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะคะส่วนทางด้านของ S&P ก็บอกว่ายูโรโซนเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงถดถอยนะคะ เศรษฐกิจตกต่ำที่สุดในรอบ 3 ปีค่ะ ทางด้านของอิตาลีเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องกลับมาค้าขายกับจีนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าจะถูกใบสั่งจากลูกพี่ให้ถอนตัวออกจาก BRI นะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็ส่งรัฐมนตรีนะคะมาเยือนจีนอีกครั้งหนึ่งจีนเองก็บอกว่าให้คิดใหม่นะคะ หรือไม่ก็ถ้าไม่เข้าเส้นทางสายไหมก็ให้มาทำทวิภาคีกับจีนค่ะ ยังไงก็หนีจีนไม่พ้นล่ะค่ะ